นี่ต้นเบน
ต้นอะไรนะคะ
ต้นเบน
ต้นเบนเป็นยังไงอ่ะ
นี่มันใบเขียวๆนะ
ต้นเบนเหรอลูก
ต้นน้อยหน่าเหรอ
ต้นน้อยน่ะค่ะ
ต้นน้อยหนามันเขียวมากเหม็น
อ๋อ ไหนไหนสวนหนูลูก นี่เหรอคะ
นู่นไงค่ะ
อ๋อ ไหนปลาหนูอยู่ไหนคะปลา
มันไปอยู่ในห้องน้ำเอ้าอะไรเนี่ย
เอาหน่อค่ะ ยายเก็บไว้ให้ เอาไว้นี่ก่อนลูก
ดูดูด
เออ เอาไวู้ก่อน เอาไว้ให้ป้านี่แหละ <laughs> ไหนคะลูกไหนพาป้าชมสวน
นี่ยายเธอว่ายน้ำ
ดูดูกล้วยด่าง
สิ
ให้ดู
ไหม เอเธอร์มีกล้วยด่างไหม
<laughs> เออเอเธอร์บ้านเอเธอร์มีกล้วยด่างไหมลูกราคาเป็นแสนนะลูกป้าอยากได้
นี่ไงกุ๊กไก่ นี่ไงลูกกุ๊กไก่
เออจะเอาอันนี้อะไรกัน
ต้นอะไรนั่น
เสียงอะไร
มีต้นกล้วยไหมคะลูก เดี๋ยวพาป้าไปดูต้นกล้วยก็ได้
ได้ โอ้โหพาไปดูต้นกล้วย
ไหนไหนไก่อยู่ไหนลูกไก่ ไก่อยู่ไหนคะ เอเธอร์ไก่อยู่ไหนลูก นั่นไงไก่ไก่หนู
ข้างในนี้ค่ะ เอาไว้ต้มกินก็ได้ค่ะ
อ๋อไว้ต้มกินเหรอลูก จับต้มกินเลยเนาะ
เฮ้ยเอาตัวหนึ่งนะคะ
เอาตัวหนึ่งเลยเหรอคะ โอ้สปอร์ต
รถไถหนูเนี่ยมันเสียโดนน้ำฝนไปแล้ว
เหรอ อ๋อเหรอคะ
ใช่
ไหนต้นมะพร้าวหนูลูกมะพร้าวอยู่ไหนบอกป้าสิ อันนี้ต้นตาลนี่ลูกอ่ะสูงไหมน่ะต้นตาลน่ะ เก็บมันสิ
นู่น
ไหนลูกต้นตาล
ต้นตาล
อ๋ออยู่ข้างบน นี่ไงนี่ไงลูกมันน่ะ ไหนดูสิ เออ นี่ไง กินยังไง โอ้ยเน่าแล้วลูกอย่าไปจับ มันเป็นมัน มันสุกแล้วแต่
สีเหลืองแล้วเหรอ
เนี่ยมันนี้แล้วแต่ว่ามันมันหวานเกินมดมันเลยตอม แอมแอมอย่างนี้กินได้ไหมเนี่ยแอม
ไม่น่าได้
เนี่ยไม่น่าได้หรอก
เหรอ
ไปกันเถอะ
ไม่น่าได้หรอก มันไปกันเถอะ
ไง ต้นกล้วย เห็นไหมน่ะ
อ๋อนี่ไงต้นกล้วยน่ะ
ใช่แล้วอันนี้คือต้นอะไร
<laughs> เธอ แถมแถมนี่ไงต้นกล้วย แต่ไม่ใช่กล้วยด่างนะ กล้วยน้ำว้า <laughs>
ไม่ใช่กล้วยนะวะ
กล้วยอะไรคะ
กล้วยกิน
กล้วยกิน ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะ กล้วยกิน
อ้าวไอ้ กระโดด
ก็คือมันกินได้
โอ้ไฟมัน
อ้อมเป็นทีซาปะ
เอ้ยยุงกัด
ระวังยุงกัดเด้อยุงมันเยอะเด้อลงมาทำไม
เป็นใจ
ยุงเยอะ
อันนี้คือน้ำปลา
อ๋อนี่
น้ำปลามันลึกมากเลย
โอ้ยน้ำปลาลึกมาก
ให้อาหาร ปลาไหม
อันนั้นต้นอะไรนะลูก อันนั้นต้นอะไร
ไม่รู้
เอาไม่รู้
ต้นมะหูอันนี้ก็ต้นมะหู
อ๋อต้นมะฮุงเหรอลูก
ไปกินลูกมันนี่
อ๋ออันนี้ต้นตะขบนี่ลูก อันนี้ต้นตะขบ
นี่
ไหนป้ากินด้วยสิต้นตะขบดิ
ได้ เอ๊ะเธออยากกินด้วยอ่ะ
อ่ะอ่ะให้ป้าให้เลย
ดิ
กินเลยค่ะอ้ำ
หวานมากนะ
หวานมากเลย
ดูลูกปลา
มานี่ลูกถ้าอยากกินตะขบมานี่ <laughs> อื
โอ้ยนอนในปากหนู
ม อันนั้นต้นอะไรคะน่ะ แม่อันนั้นต้นหยังจ้า
ใช่
ทางคุณน่ะจ้ะ น่ะจ้ะ
อืมอืมอืม
น่ะ
อืมอืมอืม
ใช่มีแต่หยานี่ตัว
อ๋อหญ้าบ่แม่ใบใหญ่ๆน่ะ
หญ้าหวาน
อ๋อหญ้าหวาน
ค่ะ
อ๋อ
ยาของหนูปลูกเอง